สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลาย แล้วก็ด้านหลังนะฮะเป็นหลังกระดาน แม่เหล็กดูดติดแรง แล้วก็มวลสารจัดจ้าน มวลสาร มีเยอะมองเห็นจากรูปภาพก็เห็นสีฟ้าสีแดง สีดำ นะครับ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็ชัดเจนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นซุ้มที่มีการบิดการงอ การม้วนตัวนะครับ แล้วก็ตามพื้นผิว ตามใต้ฐานต่างๆ ตามซอกแขนก็ล้วนแต่มีปูนงอกขึ้นมา ค่อนข้างจะหนา พระสมเด็จยุคปลายจุดสังเกตนะฮะก็ มากล่าวย้ำกันอีกครั้งเผื่อ ท่านที่ยังไม่เคยเข้ามาชมจะได้รับทราบก็คือต้องมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านขวาองค์พระ ด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายขององค์พระนะครับ บางองค์ ก็มองไม่เห็นนะฮะเพราะว่าอาจจะมีการตัดชิดเส้นบังคับพิมพ์เกินไป เมื่อมองไม่เห็นเราก็สังเกตจุดอื่นนะครับ อันดับแรกก็ดูฐานสิงห์นะฮะส่วนมากจะ เล็กแล้วก็คมชัด ฐานล่าง ปลายด้านขวาจะตัดเฉียงแล้วก็มีงอนขึ้นไปเล็กน้อย แล้วก็ตรงกลางฐานจะมี ร่องการยุบตัวเป็นแนวยาว ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ส่วนการนั่งนะฮะเราจะเห็นพระชงหรือหน้าแข้งแล้วก็พระบาท ชัดเจน มาดูขอบพระ เราก็เห็นร่องรอยของรอยปริรอยแยกรอยสไลด์ ของมวลสาร ซึ่งเวลาการตัดพระนะฮะจะตัดจากบนลงมาข้างล่างแบบนี้นะครับ พวกมวลสารก้อนโตๆก็จะกลิ้งทำให้เกิดรอยสไลด์แบบนี้นะครับ ในรอยสไลด์เราก็เห็นปูนงอกเห็นสีดำๆซึ่งน่าจะเป็นลักเก่าฝังติดอยู่ ส่วนด้านในองค์พระ พระเกศก็ทะลุซุ้มออกไป เห็นเส้นของ พระศอหรือลำคอสูงชัดเจนนะครับ พระอุระนูนเด่นงดงาม วงแขนวางสวย เห็นรูปพระบาทตรงนี้นะครับ แล้วก็ฐานสิงห์เล็กคมมีความสูงให้เราเห็นนะฮะ ฐานล่างมองด้านเฉียงแบบนี้เราจะเห็นร่องรอยของการยุบตัว อีกด้านหนึ่งก็มีรอยปริรอยแยกเช่นเดียวกันนะฮะ เราก็ยังมองเห็นเม็ดมวลสารเม็ดโตๆอย่างเช่นเม็ดสีแดงตรงนี้นะฮะ จะมีการกลิ้งมาจากด้านบนตรงนี้นะครับ กลิ้งมา เขาเรียกว่ารอยสไลด์ของมวลสาร เวลาโดนปลายตอกปลายมีดไปกดถูกนะฮะ เวลาตัดมันก็กลิ้งมาตามแรงตัด ด้านนี้นะฮะด้านใน เราก็เห็นพระเกศทะลุซุ้มออกไป มองเห็นพระกัน หน่อยๆนะฮะ พระอุระก็งดงามนูนเด่น เส้นชายจีวรมองตรงนี้ยังมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ฐานสิงห์ เล็กคมฐานล่างมีร่องรอยของการยุบตัวชัดเจนนอกนั้นตามใต้ฐานต่างๆตามซอกแขนข้างแขน เราก็เห็นปูนงอกขึ้นมาหนา เรามาดูรูปที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ มาดู พวกมวลสารต่างๆที่อยู่ในเนื้อพระไม่ว่าจะเป็นดินสีฟ้าเป็นกลุ่มของเหล็ก ไหล นะฮะ เป็นเศษลักเศษฐานสีดำๆมีดินกำแพงตรงนี้นะสีน้ำสีแดงๆตรงนี้นะครับ มวลสารค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับ โดยเฉพาะพวกเม็ดเหล็กนะฮะเห็นเต็มไปหมด สีเงินแวววาว ดินกำแพงสีแดง เราก็ยังเห็น ฝ้าปูนที่ขึ้นมาแห้งสนิทนะฮะบ่งบอกถึงความเก่า เนื้อพระ นะฮะเต็มไปด้วยมวลสารก้อนนี้น่าจะเป็นก้อนของพวกหินนะฮะ เป็นอัญมณีหินสีเพราะว่ามีเหลี่ยมมีมุมตรงนี้ก็เป็นดินกำแพงอันนี้ก็เห็นเส้นสีเขียวลางๆน่าจะเป็นพวก หยกนะครับ สีเงินแวววาวของเหล็ก ก็ค่อนข้างจะเยอะ ดินกำแพงนะฮะ เหล็กสีเงินแวววาว พื้นคูหาพื้นผิวเต็มไปด้วยมวลสาร มีร่องรอยของการแตกแล้วก็มีเส้นลักเก่าฝังติดอยู่นะครับ มีปูนงอกขึ้นมาขาวเป็นฝ้าเต็มไปหมดอัญมณีหินสีสีเขียวนะ มีดินกำแพงสีแดงมีสีน้ำตาลอาจจะเป็นพวกเศษว่านนะครับ มีทองคำด้วยนะครับ บ่งบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ทำในวาระพิเศษเนื่องจาก มีมวลสารค่อนข้างจะครบครัน ฐานล่างสุดด้านขวานะฮะ ปลายฐานจะตัดเฉียงแล้วก็มีงอนขึ้นเล็กน้อย รอบๆบริเวณในส่วนที่ต่ำตรงพื้นคูหาเราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาหนาชัดเจน หัวเข่าด้านขวานะฮะ รูปพระบาทจะอยู่ตรงนี้ หัวเข่าด้านซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ตรงนั้นเราก็เห็นมวลสาร ตำแหน่งของวงแขนตรงนี้นะฮะเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน พระอุระมีมวลสารเต็มไปหมด ซอกแขน ก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับ พระเกศทะลุซุ้มออกไปตามเส้นซุ้มก็มีมวลสาร โดยเฉพาะ เหล็กนะฮะก็เห็นทั่วไปหมด พระพักตร์ก็มีมวลสารให้เราเห็นนะฮะ เม็ดนี้ที่เราดูภาพขยายตะกี้ที่คาดว่าจะเป็นพวกหินสีอัญมณีนะครับ ตอนนั้นก็มีดินกำแพง มีสีดำของรักเก่า สีดำ ของพวกผงถ่านนะฮะ แล้วก็สีเงินแวววาวของพวกเหล็ก เรามาดูภาพจากกล้องกระขยายสูงนะฮะ ตรงนี้เป็นรูปพระพักตร์ เราจะมาดูตรงพื้นผิวนะฮะ เราเห็นสีของปูนที่งอกขึ้นมาคลุมไปหมด ตามพื้นผิวด้านใน ก็มีพวกมวลสาร ต่างๆเยอะแยะมากมาย เราเห็นเหล็กสีเงินแวววาวกระจายไปทั่ว เป็นใหญ่เม็ดเล็กนะครับ เห็นดินกำแพง ตรงนี้เป็น หัวเข่าด้านซ้ายนะฮะ ตรงนี้เป็นวงแขนนะฮะที่มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมแซมนะครับ ฐานที่สอง ฐานสิงห์ ดินกำแพง เรามาหยดน้ำยาเช็คอายุด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มวลสาร คล้ายๆกับด้านหน้านะฮะ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ น้ำยาก็ เกาะเป็นเม็ดกลม ไม่กระจายหายไปนะฮะก็ถือว่าโอเค ถ่ายรูปเสร็จก็ต้องรีบเช็ดนะฮะเพื่อกันพระ ด่าง มวลสารขององค์นี้นะฮะ มีครบครันนะฮะไม่ว่าเป็นดินสีเหลืองดินสีแดงดินสีเขียวสีฟ้านะครับ ดินกำแพง โดยเฉพาะเหล็ก จะมีเยอะเป็นพิเศษนะครับ บ่งบอกถึง พระพุทธคุณโดดเด่นในเรื่องของการป้องกันอาวุธสมัยโบราณนะฮะ พระ สำคัญสำคัญส่วนมากจะมีการผสมเหล็กไหล เหล็กน้ำพีนะฮะเพื่อป้องกันอาวุธ สำหรับทหาร ไปใช้ในยามศึกสงคราม ที่เรากลับมาดูด้านหน้านะฮะ มาดูซอกแขนนะฮะสังเกตปูนงอกขึ้นมาหนา เนื้อพระจริงๆจะเป็นสีออกเหลืองๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะเนื้อพระสีแบบไหนนะฮะส่วนมากก็จะเห็นปูนที่งอกขึ้นมาเป็นสีขาวทั้งสิ้นนะครับ มีปูนงอกขึ้นมาทับเต็มไปหมดแต่ว่าเวลาเราดูด้านข้างจะเห็นความสูงชัดเจนนะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่กดพิมพ์ได้ลึก มีความงดงาม เส้นสายสมบูรณ์นะฮะ เม็ดนี้ก็เป็นเม็ดทองคำ สีเขียวของหยกนะครับตรงนี้ สีเหลืองของดิน สีแดงของดิน โอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ